แม่ทัพภาคที่ 2 ขู่ปิดปราสาท 7 วันหากเขมรคุมนักท่องเที่ยวไม่ได้
ผมเห็นแล้วว่า คุยกับนายทหารรับผิดชอบแล้วว่า
หลังมีกลุ่มวัยรุ่นบุกป่วนปราสาทตาเมือนธมจนหวิดเกิดการปะทะ
ผู้จัดการโชว์รูมรถยนต์ถูกเมียยิงดับคาเตียงนอนก่อนขับรถไปฆ่าตัวตายหนีผิดเผยปมระแวงฝ่ายชายจะนำทรัพย์สินเปสาวคนรักใหม่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ต้อนรับเข้าสู่ข่าวเย็นอมรินทร์นะคะ 22 กรกฎาคม 2568 อยู่กับพี่ปุ้ยวัสมนค่ะ
ปอนสรันรักครับ
และจอยสจีค่ะ
เริ่มต้นกันที่เรื่องของการท่องเที่ยวปราสาทตาเมือนธมนะคะหลังจากที่มีการป่วนกันไม่ว่าจะเป็นวัยคุณป้า
ครับ
อืม
โมนิก้า
ค่ะ
เขมรไม่ใช่กัมพูชานะคะทหารของกัมพูชาแล้วล่าสุดเมื่อวานนี้มีกลุ่มวัยรุ่นค่ะเข้ามาป่วนลักษณะคือมาเซลฟี่
ครับ โอ้โห
ตัวเองแล้วเซลฟี่ทหารเข้าไปด้วย
อืม
บางครั้งก็เหมือนกับยิ้มเยาะยังไงก็ไม่รู้
นี่ไง
โอ้
ดูนะคะดูแต่ละคลิปแล้วกันค่อยๆไล่เลยค่ะ
แยกแยะอย่าเพิ่งไปว่าน้องนะคะ
ใช่เดี๋ยวทัวร์ลงไงนะคะ
ใช่
ทีนี้ยังอยู่ในเรื่องราวของทางฝั่งกัมพูชาและไทยประเด็นเรื่องของทุ่นระเบิดนะคะก็เรียบร้อยแหละนะที่เรามีการแถลงออกมาพูดถึงเรื่องของระเบิดว่ามันเป็นชนิดใหม่และน่าจะมาจากกัมพูชาล่าสุดนี้มีความเคลื่อนไหวออกมาจากทางฝั่งของกัมพูชาโดยกระทรวงต่างประเทศเขาออกเป็นแถลงการเลยนะเนื้อหาใจความเนี่ยเขาลงตอนว่าจริงๆประชุมวันจันทร์แล้วก็แจกงานเลยกระทรวงการต่างประเทศทำอันนี้นะทางฝั่งของทหารทำอย่างนี้นะ
ค่ะ อืม ค่ะ
นี่พักไว้ก่อนสำหรับเรื่องของไทยและกัมพูชายังคงต้องตามต่ออย่างต่อเนื่องแต่อีกเรื่องหนึ่งก็ต้องตามต่อค่ะกรณีเราแคบลงในส่วนโฟกัสก็คือที่วัดนครสวรรค์
ครับ
อืม
ทิศริตใช่ไหมคะที่โยงไปกับถึงสีกาเบอร์1เบอร์2แล้วก็เบอร์3ล่าสุดนี้มีการทำงานเพื่อที่จะตรวจสอบว่าตกลงว่าที่ร่ำรวยแล้วไปเปสีกา15 ปีนั้นจริงหรือไม่มีการสอบเส้นเงินที่ว่าคือทางฝั่งของเจ้าหน้าที่ปปป.และปปท.วันนี้ลงพื้นที่ลงไปที่ไหนบ้าง1ไปที่มจร.
สมาคมและก็บังคับใช้ต่อไปนะครับเขาบอกว่าเร็วๆนี้แน่นอนครับ
ค่ะเดี๋ยวรอติดตามกันได้เลยนะคะคุณผู้ชมตัดสลับกันไปที่เรื่องราวกิจกรรมดีๆกันบ้างเกี่ยวกับการท่องเที่ยวของไทยนะคะทางด้านของททท.ค่ะได้ผนึกกำลัง 20 พันธมิตรขับเคลื่อนอุตสาหกรรมท่องเที่ยวไทยพร้อมแถลงทิศทางการส่งเสริมตลาดการท่องเที่ยวในปี 2569 สู่ The New Thailand ค่ะการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยผนึกกำลัง 20 พันธมิตรลงนามหนังสือแสดงเจตจำนง LOI พร้อมเดินหน้า Shape Supply ขับเคลื่อนอุตสาหกรรมท่องเที่ยวไทยสู่หัวใจแห่งความยั่งยืนตามเป้าหมาย Sustainable Tourism Acceleration Rating ภายในปี 2030 โดยการลงนามในครั้งนี้นะคะเป็นการบูรณาการระหว่างททท.และพันธมิตรระหว่างปี 2568 จนถึง 2570 และททท.เชื่อมั่นว่าความร่วมมือในครั้งนี้จะเป็นต้นแบบของความร่วมมือระหว่างภาคส่วนต่างๆและเป็นส่วนสำคัญในการผลักดันอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวของไทยให้เติบโตอย่างยั่งยืนค่ะ
และในงานนี้นะคะททท.ยังได้จัดงานแถลงข่าวภาพรวมการขับเคลื่อนอุตสาหกรรมท่องเที่ยวไทยในปี 2568 และทิศทางการส่งเสริมตลาดการท่องเที่ยวปี 2569 ของททท.ย้ำจุดเปลี่ยนอุตสาหกรรมท่องเที่ยวไทยสู่คุณภาพและความยั่งยืนเต็มรูปแบบโดยชี้ value over volume ที่เน้นคุณภาพปรับสมดุลและการเติบโตอย่างยั่งยืนคือกุญแจสำคัญที่จะนำท่องเที่ยวไทยก้าวสู่ The New Thailand โดยในงานนี้ค่ะได้รับเกียรติจากนางสาวแพทองธารชินวัตรรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมนางสาวธีรรัตน์สำเร็จวานิชรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยพร้อมด้วยคณะกรรมการททท.ผู้บริหารในสังกัดกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬารวมถึงภาคเอกชนในอุตสาหกรรมท่องเที่ยวและสื่อมวลชนเข้าร่วมงานด้วยค่ะ
ก็วันนี้ก็เป็นการพูดถึงสิ่งที่จะเกิดขึ้นช่วงครึ่งปีหลังนะครับ แล้วก็ทางททท.เองได้รับโจทย์ในการที่จะแถลง แผนของการทำการท่องเที่ยวในปีหน้า เป็นแผนให้กับทางผู้ประกอบการนะครับ ได้มีความเชื่อมั่นว่ารัฐบาลเองพยายามผลักดันในเรื่องของการท่องเที่ยวนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในตัวของ สถานที่ท่องเที่ยวก็ดีนะครับ หรือว่าการจัดทำอีเวนต์ต่างๆ ที่จะเอา sport tourism เข้ามารวมนะครับ ประกอบกับการทำงานร่วมกับกระทรวงที่เกี่ยวข้องนะครับ กระทรวงวัฒนธรรม กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม กระทรวงมหาดไทยนะครับ ซึ่งก็เป็นอีก หลาย ๆ กระทรวงที่เป็นแม่งานในเรื่องของการท่องเที่ยวครับ
ค่ะก็เป็นโครงการที่น่าสนับสนุนแล้วก็ถือว่าเป็นฟันเฟืองอีกอย่างหนึ่งของเศรษฐกิจของประเทศไทยนะคะเรื่องการท่องเที่ยวค่ะ
นะครับ ครับคุณผู้ชมครับช่วงหน้าอย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องไปไหนนะครับไปตามเหตุการณ์สุดโหดนะฮะที่นนทบุรีครับเมื่อผู้จัดการโชว์รูมรถยนต์ครับถูกเมียยิงดับคาเตียงนอนก่อนเมียจะขับรถไปฆ่าตัวตายคาดว่าหนีผิดนะครับส่วนอีกหนึ่งเหตุการณ์นะครับที่อุตรดิตถ์ครับโหดมากฮะชายคนหนึ่งบุกยิงเสี่ยวัสดุก่อสร้างเสียชีวิตคาโกดังนะครับปมของการก่อเหตุเป็นอย่างไรมีภาพกล้องวงจรปิดทุกช่วงเลยฮะตามมาต่อช่วงหน้าครับ
กลับมาอีกครั้งกับงานมหกรรมนิยายนานาชาติ 2025 ในธีมอ่านอาร์ตเพราะหนังสือคืองานศิลป์เตรียมพบกับหนังสือจากสำนักพิมพ์ชั้นนำและกิจกรรมความสนุกแบบจัดเต็มตลอดทั้งงาน
ของเล่นสำหรับครีเอเตอร์ อาจจุดประกายให้โลกอนาคตน่าสนุกขึ้น แต่จินตนาการจะเป็นไปได้ ต้องพาน้องๆ หนูๆ มาเรียนรู้ Alpha Skill ที่งาน อวแฟร์มากันทั้งบ้านเลยนะ อยากเจอ
เอสเปรสโซ่เข้มๆ มีเยอะ แต่ถ้าเข้มพอดี ต้องสูตรกาแฟเพิ่มขึ้น 20%ของซูเปอร์เอสเปรสโซ่3 in 1 หอมคั่ว แน่นเข้ม เต็มข้น อร่อย เข้มพอดี สุดลงตัวซูเปอร์เอสเปรสโซ่3 in 1
ฝากทุกคนติดตาม My Life Photobook of Fin Sarosha ด้วยนะคะ แล้วพบกันวันที่ 30 กรกฎาคมนี้ในงานมหกรรมนิยายนานาชาติที่ 3 ย่านมิตรทาวน์ค่ะ อย่าลืมมาเป็นหนึ่งใน My Life ของฟรีนนะคะ
สั่งซื้อ My Life ฟีนสโรชา ได้ที่ 9in.com 9in Application และร้านหนังสือ 9in ตั้งแต่ 30 กรกฎาคมนี้ สนับสนุนโดย Presented by
ลัคกี้นากา นาคาจตุมงคล
โหวตคู่จิ้น บินยกก๊วน ที่หนึ่งของคุณอยู่ที่หนึ่งหรือยัง C นูนิว โนอึน บอส ฟอร์ด พีท แบงค์ มอส บาส แม็กกี้ เก่ง น้ำปิง จิมมี่ โอม หลงลี อาร์ม และอันดา ลูกแก้ว มาโหวตส่งให้คู่จิ้นของคุณเป็นที่หนึ่งของแคมเปญแจกฟรีตั๋วเครื่องบินไปกลับกรุงเทพเชียงใหม่ รวมมูลค่ากว่า 100,000 บาท 9 คู่จิ้นกับที่สุดของนิยายวาย เพียงดาวน์โหลด 34 HD App แสดงพลังชาวด้อมโหวตคู่จิ้น ตั้งแต่ 25 กรกฎาคม ถึง 3 สิงหาคม 2568 โหลดฟรี โหวตฟรี บินฟรียกก๊วน
บ้านและสวนแฟร์ Mid-Year จัดใหญ่จัดเต็ม เพื่อคนชอบช็อป ครบจบทุกหมวดที่บ้านและสวนแฟร์ Mid-Year แล้วพบกันวันที่ 1-10 สิงหาคมนี้ที่ไบเทคบางนา
รังแคเหรอ ไม่เคยกลัว เพราะผมใช้แชมพูยอดขายอันดับหนึ่งสำหรับหนังศีรษะผู้ชาย ใหม่ Clear Men ด้วย Power Factor พลังช่วยขจัดรังแค มั่นใจ 100%ช่วยสยบรังแค จะเป็นที่หนึ่ง Clear Men
ฝากทุกคนติดตาม My Life Photo Book of Becky Rebecca แล้วมาพบกันวันที่ 31 กรกฎาคมนี้ ในงานมหกรรมนิยายนานาชาติที่สามย่านมิตรทาวน์อย่าลืมมาเป็นหนึ่งใน My Life ของ Becky กันนะคะ
สั่งซื้อ My Life Becky Rebecca ได้ที่ 9in.com 9in Application และร้านหนังสือ 9in ตั้งแต่ 30 กรกฎาคมนี้ สนับสนุนโดย Presented by
การเรียนรู้ของเด็กๆ เริ่มจากการได้ทำในสิ่งที่ชอบ Foremost Omega Smart Go 1 Plus มี DHA 27 มิลลิกรัม วิตามิน B12 C และ GOS ความสุขจุดประกายการค้นพบ Foremost Omega Smart Go 1 Plus
สนับสนุนโดย ใหม่ข้าวเกรียบ PR Big Bag รส sour cream และหัวหอม ปิดผมขาวง่ายๆ ไม่แห้งเสีย โอเคเฮอร์เบิล
คุณผู้ชมคะเมื่อช่วงเช้าตี 4นะคะตำรวจที่สภ.ปลายบางที่บางกรวยจังหวัดนนทบุรีได้รับแจ้งบอกว่ามีผู้ชายถูกยิงเสียชีวิตเป็นเจ้าของบ้านลักษณะคือเป็นบ้านหรูนอนเสียชีวิตอยู่ในห้องนอนนะคะโดยถูกยิงด้วยอาวุธปืนไม่ทราบชนิดชื่อคนตายชื่อคุณฉัตรินอายุ52ปีอาชีพคือเป็นผู้จัดการโชว์รูมรถยนต์แห่งหนึ่งเสียชีวิตโดยผู้ที่ก่อเหตุคือภรรยาของเขาเองค่ะชื่อมนฤดี คุณฉัตรินเนี่ยนะถูกยิงที่แก้มขวาหนึ่งนัดกระสุนฝังในศีรษะแล้วก็
เลือดนี่แหละค่ะไม่ใช่คู่แข่งทางการค้าแต่อย่างใดนะคะก็เวลาจะทำอะไรต้องมีสติเยอะๆไม่อย่างนั้นสุดท้ายแล้วก็ต้องมาลงเอยแบบนี้อะค่ะ
ส่วนในการนี้คุณผู้ชมครับที่ระยองนะครับเป็นอุทาหรณ์ของใครหลายๆคนที่ชอบใส่ทองเลยนะฮะสาวใหญ่คนหนึ่งคุณผู้ชมเป็นอสมอายุ 72 ปีเธอชอบใส่ทองมากคุณผู้ชมเห็นว่าปกติแล้วเนี่ยจะชอบใส่ที่คอเนี่ย2 บาทแล้วก็ใส่ที่ข้อมือด้วยปรากฏว่าเพื่อนๆเนี่ยก็พยายามที่จะเตือนแล้วว่าอันตรายนะใส่ทองแบบนี้แล้วประกอบกับการที่เธออยู่บ้านคนเดียวด้วยคุณผู้
เป็นปมปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของความรักนะคะส่วนเรื่องนี้หลายคนสงสัยว่าเอ๊ะมันเกี่ยวกับเรื่องของการเป็นคู่แข่งขันทางด้านธุรกิจหรือเปล่าเพราะว่าทางด้านของเสี่ยน้ำเนี่ยเขาเป็นเจ้าของร้านจำหน่ายวัสดุอุปกรณ์ก่อสร้างที่อยู่ที่อุตรดิตถ์ปรากฏว่ากลางวันแสกๆจู่ๆมีผู้ชายคนนึงเดินเข้ามาแล้วก็ยิงแสกหน้าทำให้สุดท้ายทางด้านของเสี่ยน้ำเสียชีวิตค่ะ ฝ่ายไม่เว้นแต่ละวันไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่คุณป้ามหาภัยคุณป้าโมนิก้าหรือว่าจะเป็นกลุ่มวัยรุ่นต่างๆเองก็ตามที่ขึ้นมาสร้างความวุ่นวายบนปราสาทนะคะล่าสุดทางด้านของแม่ทัพภาคที่2นะคะพลโทบุญสินพาดกลางค่ะบิ๊กกุ้งบอกว่าเดี๋ยวจะปิดเลย7วันถ้าเกิดว่ายังไม่สามารถคุมคนของตัวเองได้หลายคนบอกว่าขู่แต่เอาจริงๆอ่ะท่านพูดจริงทำจริงนะคะคุณผู้ชมเรื่องนี้ทางด้านของพลโทบุญสินพาดกลางบอกแบบนี้ค่ะว่านักท่องเที่ยวต่างชาติเนี่ยจริงๆสามารถนะคะเดินทางมาท่องเที่ยวได้แต่ว่าต้องปฏิบัติตามกฎระเบียบของไทยถ้าเกิดว่ามีการก่อกวนมีเรื่องของการชกต่อยขึ้นมาเนี่ยเดี๋ยวจะสั่งปิดปราสาททันที1